คำเตือนรายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คำพูดใดไม่เหมาะสมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
โอเคก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ice socool นั่นเองกับเกมมาจองเว1นั้นเพื่อนนะในช่วงบ่าย ก็มาดูกันเลยว่าจะเล่นได้หรือเปล่า มาในวันนี้ก็ในช่วงเวลา bonus time นั่นเองนั้นเพื่อน ก็ในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มที่แจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกนั่นเองนะ ก็มีแจ้งเข้ามาว่ามีช่วงไหนมีเวลาไหนมีเกมแตกง่ายแตกดีบ้างอะไรประมาณนี้ในแต่ละวันนั่นเองนั้นเพื่อน ก็นั่นแหละ ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย ส่วนในวันนี้เข้าไปเล่นก่อนเลยดีกว่าเนาะ ก็ได้ทุน 83 บาทนั้นเพื่อนนะ หายไปสักนะสักนานเลย ถึงกับพูดไม่ได้แล้วเพื่อน ที่ผมหายไปไม่ใช่เพราะอะไรนะผมพัก เพราะช่วงนี้คือแบบ ไม่ไหวอะแข็งเกินไปเพื่อน ก็เลยต้องพักไป คือไม่ได้เล่นมาโอ้โหหลายวันมากเลยเพื่อน ผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะไม่ได้นับ ก็มาดูกันว่าการกลับมาเล่น มันจะแตกไหม ถ้ามันไม่แตกก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษละ แค่3 บาท ไป50 สตางค์1 บาท แต่มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เงียบกริบเงียบกริบ อย่างน้อยได้ฟรีสปินก็ดี เพราะตอนนี้ข้างนอกมันก็แข็งมากเลยเพื่อนละค้างซะด้วย วิสวยได้วาย ยังมี2กลมนั้นเพื่อนนะ เท่าไหร่20 บาท มีต่ออีกไหม โอ้โห ไม่มีต่อได้ไงเนี่ย 21 บาทนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ได้ก็ยังได้ไม่ถึง100นั่นเพื่อน
东园一点红。
อ้าว แบบนี้ก็ดีสิ อ่ะพอได้มาปุ๊บก็ดูด โอ้โห มาจองเว เปิดโบดู เนี่ย อันนี้คือมันได้มาเดี๋ยวมันก็ดูดเพื่อนๆ ได้มาดูดกลับได้มาดูดกลับอย่างเงี้ย โอ้โห เล่นยากมาก น่าเห็นไหม
东园一点红。
เอ้ยฟรีสปินก็ยังไม่ลงเลยเนี่ย โอ้โห ว่าแล้วได้มามันก็ดูด เดี๋ยวเปิด auto สักรอบนึงแล้วกันเพื่อน ตอนนี้คือดูหน้ากระดานคือดูแข็งมากเลยนั่นเพื่อน อ้าว
五条。
ได้ตัวแพงซะด้วย 27 บาทผมว่าลองไปเล่น bet 2เลยดีกว่าเพื่อน จะได้รู้ไปเลยถ้ามันจ่ายมาก็ได้กำไรเยอะกว่าเดิมไงแต่ถ้ามันเอ้า free spin โอ้โห ดีมาก ดีตรงที่ผมเปลี่ยน bet เข้ามาก่อนนั้นเพื่อน bet 2อุ้ยได้ลุ้นแตกในด้วยยังไง scatter อีกตัวเดียวเอง scatter จ๋า ลูกพ่อ ไม่ได้ เงียบกริบ ไอ้เหี้ยมันไหลทิ้งลูก นี่ไงนี่ไง5 ขีดไม่ได้นะครับผม40 สตังค์ ผมว่า free spin นี้น่าจะได้แค่เท่านี้แหละเพื่อน อีกอย่างมันเป็น free spin แรกด้วยไงครั้งแรกของวันเลยที่เข้า มันก็เลยจะเกลือๆหน่อยนะ10 บาท ก็เล่น bet 2ไปก่อนแล้วกัน รอมันได้กำไรก่อนค่อยไปเล่น bet 3
五条。
เฮ้ย ผมว่าลองไปเล่น bet 3เลยดีกว่าอะ ลองผิดลองถูกไม่เป็นไรเพื่อนถ้ามันดูดก็แค่ลด bet ลงมาเหมือนเดิม แต่มันจ่ายซะอย่างนั้นยิ่งถ้าได้ตัวแพงโอ้โหไม่ได้ตัวแพงแต่อย่างน้อยก็ได้ก้อนโตมานั่นเพื่อน107 บาทนะครับผม โอ้ ผมตอนนี้ผมว่ามันกำลังจ่ายละ เพราะขนาด bet 3มันยังได้มาถึงขนาดนี้เลยเพื่อน
二条。
น่าเห็นไหม ตัวหนังสือจีนนานไงกูว่าแล้ว <laughs> บอกแล้วว่ามันจ่าย114 บาทนะครับผม โอเค
东园一点红，
ดีมากดีมาก
二条。
มันต้องอย่างนั้น33 บาท
东园一点红。
โอเค เฝ้าคอยเวลานี้มานานมากเพื่อนๆก็คือไปเล่น bet 5นี่เอง โอ้แต่ ไม่น่าเชื่อเนาะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเนาะว่า bet 3เนี่ยมันจะสามารถได้กำไรมาถึง400เนี่ย เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวมาดู bet 5กันเลยดีกว่า ถ้าได้ก็ดีนั่นเพื่อนนะขอแค่ น้ำตากูจีไหล ได้ free spin จนได้เพื่อน แต่ผมกังวลว่ามันจะไม่จ่ายอะดิ รอบแรกมันยังไม่จ่ายรอบสองมันจะจ่ายเด้อ แต่ก็ขอภาวนาให้มันไม่เกลือก็พอ อุ้ย เพื่อนๆ114 บาท ยังไงต่อล่ะ เฮียจะไม่จ่ายเหรอ กว่าจะเข้ามันก็นานเหมือนกันนะมันก็ยากนะเว้ย มันได้เล่นมาก็ตั้งหลายวันเอ้ย
一点红。
อ้าว เฮียดราม่า <laughs> ดราม่าปุ๊บได้เฉยเลยเพื่อน เฮียสุดจัด นี่แค่ bet 5 บาทเองนะ แล้วดูมันจ่ายมา 1,400 กว่าบาทเย็ดแค่ โอ้โหได้มาถึงหลักพันเลยอะ ผมไม่ได้หวังถึงขนาดนี้เพื่อนผมหวังแค่100 200แค่นี้แหละอันนี้จริงเลย
东园一点。
โอ้ย รอบสุดท้ายว่ายังไง สุดท้ายไม่มีอะไรจ้ะ เคนเพื่อนก็ 1,600 บาท ฟรีสปิน bet 5นั่นเพื่อน เอาเรื่องมากๆเลยฟรีนี้ เนี่ยแหละข้อดีของ bet 5นั่นเพื่อน โอ้โหแล้วใครจะไปคิดเราว่ามันจะได้มาถึงหลักพันเนี่ย พอนั่นเพื่อนผมจะไม่เล่นต่อนะครับผมจริงๆเล่นต่อเล่นได้เพราะว่าผมเพิ่งเล่นได้มาถึง5 บาทเองนะ จริงๆก็อยากจะเล่น bet 10 บาทแหละแต่ก็พอดีกว่าเพื่อนไหนๆมันก็ได้กำไรมาแล้วเนาะบวกกับอีกอย่างผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นด้วยแหละในช่วงนี้ ก็เลยพอมันได้กำไรมาปุ๊บก็ต้อง รีบเลิกกันเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดนะ ก็วันนี้ผมเอาทุนเข้ามาที่8อุ้ย83กำไรมา 2,000 เลยโอ้โห คุ้มมาก คุ้มจริงเพื่อนโอ้โหไปละ ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนั่นเพื่อนส่วนในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย